สวัสดีทุกคนทำอะไรกันเนี่ย
กินข้าว
สวัสดียามเช้าค่ะ
ฮะ
เอ้ย สวัสดียามเย็นค่ะ
เฮ้ย จะบ้าเลยยามเย็นหรือยามมืด
เอาก็ดู
ยามมืด
กินด้วยดิ
สิ ก็ดูแสงสิ
นี่กินอะไรกันวะ
ต้ม
ข้าวต้ม อ้าว กินเท่าที่มีนะ
มี ใช่มีเท่าที่กิน
มีเท่าที่กิน <laughs> พี่น้องกินข้าวต้มกันเด้อแบบนี้
นะครับ
ข้าวต้ม รอบดึกมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังด้วย จะบอกให้นิว ยังโหมาถึงกับหัวเราะยังไม่ได้เล่าเลยพ่อไม่สบายพ่อไปคลินิกไปถึงปุ๊บเขาก็เอาประหลอดวัดไข้มาให้พ่อวัด
เอา
ไงแม่
พ่อก็เอามาเหน็บจักแหลดูนะเนี่ยพ่อก็เอาประหลอดวัดไข้มาเหน็บจักแหลใช่ไหม
อืม
ทีนี้หมอก็ดึงออกไปตรวจว่าคุณมีไข้
แม่ดูนี่
ทีนี้หมอเขาก็วางไว้คนมาอย่างไรไม่รู้มาข้างหลังเดินเข้าประตูมาเขาก็บอกว่าวัดไข้
ก็อ่าน
พอถึงเวลาเขาก็แย่เข้าไปในปากอมไว้ใต้ลิ้น
แม่ลองทำให้หนูดูดิ
พ่อก็นั่งดูไม่สบายก็ไม่สบายนั่งขำอยู่ข้างใน
ทำให้หนูหน่อย
อยากขำจะแย่อยู่แล้วแล้วนิวรู้ได้ไง
มันมุกเก่า
แต่ไม่บอกให้เราตั้งเฮ้ยแต่เรื่องจริงนะ มันคือเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงอ่ะคือคนข้างหน้าเขาเหน็บจักรแล้แต่พ่อมึงอะเอายัดปากอันนี้คือเรื่องจริง
ตลกมันเรื่องจริงของพ่อใช่ไหม
แม่หนูขอที่ปั๊มหน่อย
ตายห่าแล้ว
เมื่อกี้ที่เล่าอ่ะพ่อเขาสลับเอาเขาอาย
ของเรารู้มันดิไม่ใช่เลยทำไมเนี่ย
แม่
ไม่เห็นหน้าขำเลยทุกคน
น่าอายมากกว่า
ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน
ฮะ
เล่ามา
เป็นไงแม่
ก็คือ
แม่จะเบ้า
มีชาวบ้านคนหนึ่งอ่ะ เดินเข้าไปในป่า แล้วเขาก็เจอเสือ
แล้ว
เขาก็วิ่งหนี
อืม
เขากลัวดิ
แล้วเขาก็เดินไปในป่าอีก
พ่อ
เขาก็เจอลิง เขาก็กลัวมันขโมยของเขา
ไม่อย่ามาทำแม่ลูก
เขาก็วิ่งหนี
แล้วอะไรต่อ
เอาหยิบขึ้น
และพอเดินไปอีก
นี่เจดาตาหนู
เขาก็เจอ
เจออะไร
ไม่มีอะไร
อืม
แม่
สรุปแล้วเหมือนไม่เห็นเนี่ย ฝรั่งเข้า ฝรั่ง
กูละงง
เข้าไปโรงเบียร์นั่งกินเบียร์แล้วต่อไปเป็นอะไรนิว
เมา
ไม่มีอะไร กินกับปลาเค็มเนี่ย
อืม
คิดดู เศรษฐกิจดีไม่ดีแค่ไหนปลาเค็มตัวนี้อยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
เป็นไงแม่
กินแต่ปลาเค็มกินแต่ปลาเค็ม
จะเบ้า แม่ที่ปั๊มอยู่ไหนอะ ที่ปั๊ม แม่ที่ปั๊มอยู่ไหน
กินปลาเค็มแล้วก็อะไรนะ อาหารถุงละ10 บาท ไม่ได้กินดีกว่านี้เลย
วันนี้กินดีแล้วอ่ะ
ข้าวต้มเนี่ย
เอาต้ม
โชคดีที่แม่ไม่ต้มมาม่าให้กิน
แม่ทำเรือให้หนูมั้งดิ ทำเรือให้หนูมา
ได้ไหม ต้มมาม่าไหม
ใช่
ดู จะกินกับปลาเค็มมาเลยดีกว่า
อร่อยไหม เพราะว่าปลาเค็มมันเค็ม
ใช่ แต่เขาบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ขี้ปลาเค็ม
เนื้อดีๆมีไม่กินกินขี้
นะ เนื้อดีมีไม่กินกินขี้พี่น้องเอ้ย
คนอีสานก็อย่างนี้แหละ
ใช่ไหม เพราะคนอีสานใช่ไหม บอกเขาดิ เพราะคนที่ไหน
พ่อคนขอนแก่น
อืม
พ่อคน
พ่อคนที่เท่าไหร่ต่อคนขอนแก่น
พ่อคนสากล
<laughs>
พ่อคน
แม่
สากลน่ะ
หนึ่ง
ที่เป็นเครื่องดนตรีอ่ะ
สอง สาม
อืม
สากลอ่ะ ใช่ไหม
ถูกต้อง
เอาพ่อแท้ๆนะลูก พ่อเลี้ยงไม่เอานะลูก
นี่
พ่อเรียน
กูกลายเป็นพ่อเลี้ยงเมื่อไหร่เนี่ย
พ่อแท้ๆอยู่กรุงเทพค่ะ พ่อแท้ๆอยู่กรุงเทพ
ไปทำอะไรกรุงเทพ
ก็เป็นทำงาน
เป็นไงแม่
งานอะไร
เป็นไง
ก็เป็นตำรวจ
เหรอ
ค่ะ
ดีวะ
พ่อขาพ่อเป็นตำรวจหนูรักพ่อมากเลยค่ะ
อืม
น่ะเห็นไหม
พ่อเขาเป็นทหาร
พ่อเป็นตำรวจ
จินตนาการสูง
แม่
อืม
พูดถึงเป็นทหาร
จะไม่ได้พูดแล้ว
พ่อมีเรื่องจะเล่า ไม่เล่าดีกว่า
เล่าอีกแล้ว
ไม่เล่าเพราะเรื่องนี้เด็ก ฟังไม่ได้
เพราะ
ว่าพ่อเคยจมน้ำแล้วก็
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เด็กฟังไม่ได้
หนูรู้
เพราะในการฝึกอ่ะ
แม่
มันก็มีปนเปผสมปนเปกันไปเยอะแยะ
โอ้โห
เรื่องที่เด็กไม่ควรรู้
กูนึกว่ากูโดนยิง กูนึกว่ากูยังอยู่ในสมรภูมิรบ
ตาย
เกือบตายแล้วเกือบตาย โอ้ย
โอ้ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย
หัวใจจะวาย
ยายตกใจแล้วมั้ง
แม่ จะมีอะไรที่เป่าได้จ้ะ
หนูรู้ ว่าตอนที่พ่อเป็นทหารฝึก
หนูไม่เอาปลาเค็มมา
พ่อเคยจมน้ำ และหมากระโดดลงไปช่วยพ่อ
ไม่มี ไม่มีแล้ว
พ่อก็เลยไม่จม
ไม่ได้ลูกไม่ใช่
พ่อเป็นทหารบกพ่อไปจมน้ำได้ไง
พ่อเป็นทหารน้ำ
เอาพ่อคนไหนมาพูดอีกแล้ว
นี่กูต้องมานั่งฟังชีวประวัติและผัวเข้า
หักห่างให้หน่อย หักห่างให้หน่อย
เอ้า
เอ้ยเอ้ยหัวเราะจนอิ่มข้าวแล้ว
แม่มีอะไรให้หนูบ้าง
ไม่มีเอาปลาเค็มไหม
บ้าง
ถ่ายรูปอย่างนี้ไม่น่ามีผัวหลายคน
แม่ หนูจะกินอะไรตำหนูงงอยู่
อะไร
กินอะไรลูก
ไปนอน
เฮ้ย ขี้อร่อยดีวะ
อมแทนลูกอมลูก
ไหนลูกอมอ่ะ
นี่อมแทนลูกอม
น้ำ
อร่อยอีกเอาอร่อยอีกเอา
นั่นเขากินหน่อย ป้าอมหน่อย
เนี่ยไปรูดเอาก้างเขานะ
กลัวก้างติดคอ กลัวไหม
อ๋อเค็ม
ไม่ค่อยมา
เอากระจัง เอา เออกระจังมันไปเอาหนูมาเนี่ย เนี่ย
เรียบร้อยเยสมอเล่
เออกระจังไปเอาหนูมาเนี่ย
มันตายยังเดี๋ยวมันกัดลูก
ตายแล้ว
ไหนเนี่ย
เออให้มันได้อย่างงี้วะ ปกติแมวกลัวหนู
จับออกมาผัดกะเพรา
ไหน
กระจังมันไม่เล่น
มันจะพอกินเลย
กระจังมันไม่เคยจับหนูไม่เคยจับแมลงสาบ
ไอ้จัง มันหนู แม่มันตามมามัน
แต่มันชอบเอางูเข้าบ้านทุกที มันชอบ
ทำมาอีกนะ
เขี่ยงูอ่ะเหมือนโซดา
อืม
จะบอกพ่อให้เอาไปทิ้งเลย
ที่มันชอบเอางูมา ซุกตรงเนี้ย
ย่า ไอ้จัง
จะโดนงูกัดทุกที
อืมรู้เรื่อง
ไอ้จังมันโอ้ แม่มาตามมาลุงนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวแม่มันก็ตัวใหญ่มัน
อือ
มา
อืมอืม
หืออือหือ
อืม
กระต่ายนะ
ไปเปอร์
มันนี่เลย
เปอร์ไปแข่งแล้วนิทานเถอะ
ยา ไปเลยมันกัดเอาลูก
หน้าตาไม่น่าสงสารสัตว์เลยลูก
คุณยาย
เดี๋ยวมันกัดเอา
ไปเล่านิทานเถอะเปอร์
เรื่องจะเล่าให้ฟัง
ว่ามา คำมากคำน้อย
ไม่ทำหรอก
ถ้าไม่คำคนจะได้กินต่อ
มาเล่นว่าวกัน
ถ้าคำมากเดี๋ยวปลาเค็มติดคอ
นี่มาเล่นว่าวกัน
พี่นิวกินข้าวอยู่
ว้าวอะไรเล่นเวลานี้วะ
อืม
นี่หนูเล่นว่าวกัน
เดี๋ยวพี่นิวก็ไปอาบน้ำ
นี่มาเล่นว่าวกันครับ
3 ทุ่มกว่าแล้ว
ดึกแล้วเดี๋ยวไปเหยียบเอางูเขียวเขาลูก
อืม เขียวหางไหม
งูเขียวหางไหม รู้ป่ะทำไมงูเขียวถึงหางไหม
ไปเล่นว่าวกัน
ทำไมอ่ะ
เขากินข้าวอยู่เห็นป่ะเราก็ไปเอาโทรศัพท์มาเข้ามุงเลยไปเข้าเต็นท์เลยไป
มันเลยผ่านกองไฟ
โทรศัพท์ไหนอ่ะ
มันมีประวัติที่มานะคำว่างูเขียว
ของเปิ้ลเมื่อกี้ไว้ไหน
ฟังนะทุกคนฟังนะอันนี้ความรู้นะ
หางไหม
เข้าเต็นท์เลย
ฟังฟัง
เคยได้ยินเปล่า
ฟังไว้พี่น้อง
ว่าชาวยิวเคยเจอ
สมัยก่อนเนี่ย
พ่อแล้วมาใจไหมอ่ะ
มันเป็นงูเขียว
อะไรวะ
ค่ะ
โอ้กูไม่เล่าแล้ว
<laughs>